ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมนะครับผมในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมมานะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมในส่วนของ กิจกรรมนะครับผมนี่ครับผม
We all deserve.
กิจกรรมคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมของสักไฮโลแกรมนะครับผมมานะครับ ไหลโดนจอหล่อโดนใจนะครับผมมานะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเมื่อเล่นกิจกรรมครั้งแรกนะครับผมกิจในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ TRAP นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับผมก็จะมี skin แฟชั่นนะครับผมที่เข้ามานะครับผมแล้วก็มีในส่วนของเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมอย่างที่เห็นกันเลยนะซึ่ง ในการสุ่มหนึ่งรอบนะครับผมก็จะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะขออภัยผมไม่ใช่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด ไป ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาเหลือจาก สิบห้า เพชรนะครับ เหลือแค่เจ็ดเพชรนะครับผมแล้วก็สุ่มห้ารอบนะครับผมมาก็แถมฟรีหนึ่งรอบนะครับ ในการสุ่มรอบแรกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะสิบห้าเพชรนะครับผมเหลือเพียงแค่ สามสิบเจ็ดเพชรนะครับผมในการสุ่มรอบแรก นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมสุ่มแล้วผมจะได้รับในส่วนของ skin แฟชั่นใหม่หรือเปล่านะครับผมนี่ซึ่งในตู้นี้นะครับผมมันก็จะมี skin แฟชั่นอยู่สาม skin แฟชั่นด้วยกันนะครับ skin แฟชั่นแรกนะครับผมก็จะเป็นเซต Ruby Heart นะครับผม skin นี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับเป็นเซต Ruby Heart นะครับผมซึ่ง skin ก็สวยมากนะครับ skin ที่สองนะครับผมก็จะเป็น skin ของ สักไฮโลแกรมนั่นเองนะครับผมคือ skin นี้นะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับผมที่มีออร่าไฟนะครับผมด้านหลังเสื้อแล้วก็สามารถแบบไกลเป็นแบบของเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับมีออร่าเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าได้ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ของเสื้อนะเท่มากนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเซตบลูเบอรี่โอเน็ตนะครับผมเซตนี้เลย นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มกันดูเลยดีกว่านะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าผมกดสุ่มแล้วนะครับผมผมจะก็สุ่มกี่รอบผมถึงจะได้รับมานะครับเดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มกันดู นะครับคร่าวๆนะเดี๋ยวจะมาสุ่มคร่าวๆกัน นะครับนี่ครับมาครับรอบแรกครับผมสามสิบเจ็ดเพชรครับ มาดูกันนะครับสามสิบเจ็ดเพชร อ่าซึ่งในการสุ่มเราจะมีสามสิบเจ็ดเพชรนะครับผมแล้วก็เข้าสู่รอบที่สองนะครับผมก็จะเป็นเจ็ดสิบห้าเพชรนะครับ นี่ครับอ่าได้โคเคนมานะครับสองโคเคนนะครับผมแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับเจ็ดสิบห้าเพชรนะผม นี่ครับ เฮ้ย โอ้ได้โคเคนมานะครับ ส่วนรอบที่สองผมได้โคเคนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้มาเป็นโคเคนนะครับผมโคเคนหมัดนะครับ นี่อ่าได้โคเคนหมัดมานะครับผมไปต่อเลยนะครับรอบที่สามครับผม ซึ่งถือว่าโคเคนหมัดนะครับผมน่าจะออกยากนะครับน่าจะออกยากในส่วนของโคเคนหมัดนะครับ อ่ารอบนี้ได้มาสามโคเคนนะครับผมเป็นโคเคนธรรมดานะครับโคโลเมติกนะครับ เราขับไปครับผมไปต่อครับ นี่ครับผมเราสุ่มรอบขับไปแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะหมดกี่เพชรเนี่ยในการสุ่มนะครับกิจกรรมนี้จะหมดกี่เพชรเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอโคเคนหมัด อ่าโคเคนหมัดมาอีกแล้วนะครับแบบได้หนึ่งโคเคนแล้วนะครับ ซึ่งโคเคนหมัดนะครับผมก็ไม่ได้ออกยากเลยนะก็ออกได้เรื่อยๆเลยนะครับผมไปต่อครับเราขับไปนะครับ นี่ครับผมมาดูกันนะครับโคเคนหมัดผมก็อยากได้นะ มันเป็นโคเคนหมัดก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมในส่วนของโคเคนหมัดนะครับนี่อ่าผมได้โคเคนมา TRAP มานะครับใช่ไหมเป็นโคเคนโคโลเมติกนะครับไปต่อครับเราขับไปครับผม อีกเจ็ดสิบห้าเพชรครับ ผมไม่รู้เลยนะครับว่ากิจกรรมนี้ผมจะหมดกี่เพชรนะครับผมอันนี้คือผมตั้งเป้าไว้ขำๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน เพชรไปก่อนนะครับ หนึ่งพัน เพชรมาดูนะครับว่า หนึ่งพัน เพชรผมจะได้อะไรบ้างนะครับนี่ไปต่อครับเจ็ดสิบห้าเพชรครับ โอ้ช่วงนี้คือผมก็จะหมดไปไม่เยอะแหละนะครับเพราะว่าในการสุ่มนะครับอย่างต่ำเลยแล้วก็สุ่มประมาณสิบเอ็ดรอบ นะครับ อ่าเราก็สุ่มประมาณสิบเอ็ดรอบแล้วคือจะหมดประมาณพันเพชรเนาะใช่ไหมไปต่อครับ นี่ครับรัวๆเลยครับรอบนี้รัวๆเลยนะครับรัวๆครับ โอ้โหกอสุ่ม skin ปืนนี่ออกรัวๆเลยนะครับเนี่ย เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยนะครับได้มารัวๆเลยครับไปต่อครับ อืม อ่าก็ยังไม่ได้มานะครับผมไม่เป็นไรนะก็อยากได้โคเคนมาโคเคนนะครับผมเราก็ถ้าเราสะสมโคเคนได้ครบนะครับผมตามที่กำหนดเนาะเราก็สามารถที่จะไปแลกนะครับผมเสื้อผ้าแลก skin แฟชั่นได้นะครับ นี่ฮะได้มาอีกสามโคเคนสี่โคเคนแล้วนะครับผมไปต่อครับ ช่วงนี้นะครับหมดรัวๆจริงๆเลยนะครับตอนนี้นะครับผมน่าจะหมดใกล้ หนึ่งพัน เพชรแล้วล่ะประมาณ หนึ่งพัน เพชรได้แล้วเนาะ นะครับนี่อ่านะครับไปต่อครับผมช่วงนี้นะครับกองสุ่ม skin ปืนมารัวๆเลยนะครับ ผมว่าตอนนี้ผมน่าจะหมดไปประมาณ หนึ่งพัน เพชรแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวไปต่อเพชรที่ ขับไปเฮ้ยได้มาอีกแล้วเหรอโคเคนโอ้โหโคเคนมาออกมาอีกแล้วนะครับหมดไปประมาณพันเพชรนะครับผมได้โคเคนมามาอยู่ที่ เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้นะครับผมมีโคเคนมาอยู่ที่สี่อันนะครับหมดไปประมาณ หนึ่งพัน เพชรแล้วนะครับประมาณ หนึ่งพัน เพชรแล้วตอนนี้นะหมดไป หนึ่งพัน เพชรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันเลยนะครับเราจะไม่หยุดเนาะไปต่อครับเจ็ดสิบห้าเพชรนะผม นี่ครับไปรัวๆครับช่วงนี้ไปรัวๆครับ อ่าช่วงนี้ก่อนสุ่ม skin ปืนออกรัวๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ skin ปืนนะครับผม Engineer เอ็ม พี สี่สิบ นะครับก็มาสุ่มกันได้นะเผื่อมีโอกาสลุ้นจากก่อนอีกทีหนึ่งได้ถาวรนะครับไปต่อครับเจ็ดสิบห้าเพชร ช่วงนี้รัวจริงๆนะครับรัวขั้นสุดเลยนะครับตอนนี้รัวจริงๆ อ่าเข้าที่ดูคือโคเคนก็ออกมาเป็นระยะระยะนะโคเคนก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโคเคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าแลกเปลี่ยนกันชั่วคราวนะครับโคเคนนะครับผมจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับผมแบบแรกนะครับผมคือโคเคนนะครับผมอันนี้ครับ เอาไว้แลกของรางวัลได้แล้วโคเคน อันแรกจะเป็นสีฟ้าครับเนี่ยก็สามารถแลก skin ได้มีกล่องสุ่ม skin มีหลายๆอย่างให้ได้แล้วก็โคเคนที่สองนะครับผมก็จะเป็นโคเคนพิเศษนะครับเนี่ย อ่านะครับก็จะเป็นโคเคนประมาณนี้นะครับเป็นสีแดงนะครับก็สามารถแลกได้นะครับไปต่อครับผมเจ็ดห้าเพชรครับ อ่ารอบนี้ได้โคเคนหมัดมาอีกแล้วครับเมื่อกี้ผมเห็นแล้วโคเคนหมัดมาอีกแล้วนะครับเรียบร้อยครับได้มาอีกหนึ่งโคเคนนะครับผมเป็นโคเคนหมัดนั่นเองนะครับได้มาอีกแล้ว นะครับก็เฮ้ยได้มาสองอันเลยเหรอ โอ้โหสุดยอดครับได้โคเคนหมัดมาสองอันเลยนะครับตอนนี้นะครับถือว่าดีนะเนี่ยโคเคนหมัดนะครับได้มาสองอันเลยอ๋อโคเคนหมัดที่แถมมาให้นะครับเป็นโคเคนหมัดนะได้มาสองอันอยู่แล้ววันนี้ผมมีอยู่เจ็ดโคเคนแล้ว นะครับเดี๋ยวไปต่อเลยครับ ไม่รู้นะครับว่าจะหมดกี่เพชรเนี่ยรอบนี้นะครับผมไม่รู้เลย นี่ครับไปต่อรัวๆครับ อ่าฮะยังไม่ออกมานะครับไปต่อเลยครับอีกเจ็ดสิบห้าเพชรครับผม รอบนี้หมดอีกเจ็ดสิบห้าเพชร อย่างน้อยผมก็ก็มีโคเคนสีฟ้านะครับอยู่ที่สี่สิบห้าโคเคนนะครับ อ่าเฮ้ยได้มาเจ็ดโคเคนแล้วนะความฝันผมเริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับได้มาเพิ่มอีกเจ็ดโคเคนนะครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้โอกาสที่ผมจะได้รับ skin ใหม่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ อ่ารอบนี้อะไรเนี่ย โอ้รอบนี้โคเคนหมัดมาอีกแล้วนะครับผมนี่ได้โคเคนหมัดมาอีกแล้วครับ อย่างเท่อะครับโคเคนหมัดมาอีกแล้วนะครับไปต่อครับผมเจ็ดสิบห้าเพชรครับ ใกล้ความจริงเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าผมจะได้รับในส่วนของ skin เสื้อผ้าใหม่นะครับใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับสักไฮโลแกรมนะครับ skin แฟชั่นสักไฮโลแกรม ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับไปต่อรัวๆเลยนะครับตอนนี้นะครับความจริงใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าผมหมดไปกี่เพชรนะครับจึงสามารถปิดกิจกรรมนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่าได้อะไรมาอีกเนี่ยได้หมัดมาอีกแล้วครับผมโคเคนหมัดมาอีกแล้วนะ นี่ก็โคเคนหมัดมาอีกแล้วนะครับแล้วก็ หมดไปประมาณเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ปิดความจริงอ่านะครับตอนนี้นะครับผมเราสามารถที่จะได้ได้รับได้แล้วนะ ในส่วนของ skin นะครับ แฟชั่นใหม่นะอันนี้ผมจะมาสุ่มคำๆเลยนะเขาก็มีแบบลดราคาให้แล้วนะครับเราใช้สุ่มหน่อยขำๆไปนะครับอยากได้หมาไฮโลแกรมอีกสักอันหนึ่งอ่ะ อ่าไม่เป็นไรนะครับเปิดเลยครับอ่าได้แบบเช่ามาเป็นโอหยินนะเดี๋ยวไปอีกเจ็ดสิบห้าเพชรแล้วกันนะครับเผื่อว่าผมจะได้หมาไฮโลแกรมมาเนี่ย เดี๋ยวได้หมาไฮโลแกรมอยู่นะครับ พอผมขับมาไฮโลแกรมอยู่อีกอันหนึ่งนะผมก็สามารถแลก skin แฟชั่นได้แล้ว ยังไม่มานะเดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงครับ ไหนๆก็ไหนแล้วล่ะครับอีกนิดนึงครับ อ่ามาไฮโลแกรมไม่ออกมาเลยนะเนี่ย รอบสุดท้ายแล้วนะคะถ้าหมาไฮโลแกรมไม่ออกมาคือจบนะรอบสุดท้ายแล้วครับเราจะไม่สุ่มต่อแล้วเราจะปิดกิจกรรมแล้ว นะครับประมาณนี้ไปก่อน อ่าไม่มาไม่เป็นไรนะครับผมเราก็จะปิดกิจกรรมแล้วเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมผมก็ ขาดนะครับหมัดไฮโลแกรมขาดอีกแค่อันเดียวแล้วนะครับเพราะว่าผมก็จะแลก skin นี้เนาะ อันนี้จะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับ skin นี้มีเอฟเฟกต์พิเศษส่วน skin นี้นะครับผมจะไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ skin นี้ไม่มี นะส่วน skin นี้จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเซรูบี้ฮาร์ดนะครับจะมีเอฟเฟกต์พิเศษ นะครับเวลาวิ่งนะเห็นไหมจะมีเอฟเฟกต์พิเศษ มาครับเรามาแลก skin นี้กันเลยนะครับสี่สิบห้าโอเคนะครับผมสีฟ้าเราก็สามารถที่จะแลกได้แล้วนะครับแพ็ค TRAP โคนวันแบทนะใช่ไหมเนี่ยได้เลยครับ เนี่ยได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของ skin นี้นะครับผมนี่อย่างเท่ครับ นี่ครับได้มาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดใช้กันเลยนะนี่ครับเปิดเลยครับ เรียบร้อยครับผมนี่เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไปในหน้าล็อบบี้ นะครับแล้วเราจะเปลี่ยนตัวละครกันนะครับจากผู้หญิงผมเราจะเปลี่ยนเป็นผู้ชายทันทีครับ เราก็จะนำเอามาใช้ทันทีครับอยู่ในหน้าการตัวครับผม นี่ครับ อยู่ไหนเลยนี่เซตใหม่นะครับนี่เราใช้ครบทีมนะสวมใส่เร็วครับ เราจะใช้กับครบทีมเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน นะครับไหนๆเรามีเวลาเนาะเราจะเข้าไปดูใน โหมดสเปซสี่แล้วกันอันนี้คือแค่เข้ามาเล่นให้ดูนะรีวิวแฟชั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับอีกไม่กี่นาทีหลังจากนี้ผมจะมาสรุปให้แล้ว นะครับว่าผมหมดไปกี่เพชรนะครับโดยประมาณนะครับ มาครับนี่สเปนสี่นะครับ อ้าว อันนี้คืออะไรอ๋อกำลังสุ่มทีมครับเราจะก็อยู่ทีมไหนเราอยู่ทีมสีเหลืองนะครับจากชั้น skill สามวินาทีจะปล่อยระเบิดสีใส่พื้นที่เป้าหมายโจมตีศัตรูทั้งหมดในระยะและการแต้มสีนะครับอ๋อ อ๋อนี่ครับ นี่ครับ คือยังไงผมไม่เข้าใจอ่ะ อ๋อนี่คือเราเล่นโหมดนี้คือเราไปแบบนักเข้าเลยแล้วในทีมสีส้มนะครับ อืม นี่ครับ เรามาแปะโอ้โห โอ้สีแดงสุดนี่สีแดงเยอะกว่าโอ้สีแดงมาเยอะมาก โอ้มารัวๆเลยสีแดงผมตายเลยครับ ออกก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเราเข้าโหมดผิด อันนี้อันนี้คือผมผมเข้าโหมดผิดนะเนี่ย แป๊บนึงนะ ออกออกก่อน เพราะว่าผมเข้าโหมดผิดนะครับ skin แฟชั่นนะครับ ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราจะให้ดูนะครับ แล้วเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ผมผมหมดไปอยู่ที่ ปิดกิจกรรมนะครับ ผมในส่วนของ TRAP สักไฮโลแกรมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ diamond นะครับ หมดไปเกือบ สองพัน diamond เนาะก็สามารถปิดกิจกรรมได้นะครับ ก็กิจกรรมนี้ก็ไม่ใช่กิจกรรมที่เล่นยากอะไรนะ คุณยังมีโอกาสได้รับในส่วนของโคเคนเอาไปได้รางวัลอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี skin แฟชั่นด้วยนะครับ ผมที่ใช้โคเคนหมัดในการแลกนะคุณก็มีโอกาสที่ได้ก็คือ สองสาม skin ในราคาไม่เกิน สองพัน diamond ก็คุ้มอยู่ นะครับ ใครโดนนี้ก็หมดไม่ถึงนี้ก็สามารถไปกิจกรรมได้เลย โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กันด้วย ใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ